พระธรรมเทศนาแผ่นที่ สี่สิบเจ็ด ลำดับที่ สิบเจ็ด โดยหลวงพ่ออินทวาย สันตุสโก วัดป่านาคำน้อย จังหวัดอุดรธานี แสดงธรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีชื่อเรื่องว่า หลวงพ่ออินทวายเสริมส่งการศึกษาและการแพทย์
นาคสิบสอง รวมกันแล้วก็คงสี่สิบกว่าปีนี้ พระ ที่จะจำพรรษาไม่มีสามเณรมีแต่พระล้วน สามเณรแต่ก่อนก็ไม่เคยขาดแต่ช่วงหลัง มีกฎหมายออกมา ภาคบังคับให้เรียนถึงมัธยมสามมสามมหก ทำให้สามเณร วัดป่านี่ขาดไปแต่ ผู้ที่บวชเป็นสามเณรเขาก็ บวชไปเรียนหนังสือซะจะมีอยู่สามเณร แต่วัดป่าเนี่ยไม่ได้เรียนหนังสือแปลว่าขาดไป มีแต่พระจำพรรษา พระพี่เลี้ยง ขอให้ช่วยๆกันดู ให้เรื่องอัฐบริขารก็ไม่น่ามีปัญหาว่าเตรียมพร้อมหมดแล้ว แล้วก็ไม่มีปัญหานะคณะสัตยาญาติโยม ผู้ที่เป็นญาติของนาค ทางวัด ของเราจัดให้แต่ทำไมทางวัดจัดให้ก็เพราะว่า ถ้าจะให้พวกญาติพี่น้องของนาค ซื้อให้ หรือว่าทำบุญมาให้ ก็บางคนก็ไปซื้อ ในตลาดมาบางทีก็ไม่ถูก มันซื้อไม่ถูก บางทีตัวใหญ่ แล้วก็ซื้อผ้าผืนเล็ก บางคนก็ ตัวเล็กๆก็ซื้อผ้าผืนใหญ่ อย่างนี้แหละ ถ้าว่าเราจัดให้ก็หมดภาระไปเว้นเสียแต่ว่า ญาติพี่น้องของคนนั้น อยากจะถวายก็เออเอาเอาพระ เป็นผู้ไปแนะนำว่าเออเอานี่แหละขนาดนี้ใช้ได้ ลูกของเราหลานของเรา อันนี้ก็เออเอาซื้อมาแล้วไม่เสียหาย แต่ถ้าว่าซื้อมาโดยไม่ได้คิดไม่เคยบวชอีกต่างหาก เห็นเขาว่าอยากจะบวชก็เลยซื้อผ้ามาเลยอันนั้นซื้อมาเกือบจะว่าผิด เสียหายเสียของเสียเงินเอามาใช้ไม่ได้เอามาทิ้งลกวัดนะ เพราะนั้นเวลา ที่จะบวชบวชอัฐบริขารพอมีอยู่ถ้ามันขาดเหลือขาดตกหลวงพ่อก็จะบอกเออ มันไม่มีนะเจ้าภาพไม่มีปัญหา ก็ให้พ่อแม่ผู้ที่จะจะทำบุญอยู่แล้วจะช่วยอยู่แล้ว อันนี้ก็ไปให้พระเป็นผู้นำไป แต่ในเรื่องบริขารในวัดของเรา ก็ไม่ใช่บริขารเก่ามาบวชกันไม่ใช่นะเอาบริขารใหม่เอี่ยมทั้งหมด ที่จะมาบวชหลวงพ่อก็กำชับเว้นเสียแต่บาตร ถ้าบาตรนี่เป็นบาตรสเตนเลส ถึงยังไงก็ไม่บุบสลายใช้ไป สี่สิบห้าสิบปีก็ยังอย่างเก่า มีแต่สีทั้งนอกถลอกปอกเปิกบ้าง เราก็ใช้สีพ่นใหม่ซะขัดใหม่ มันก็ใหม่เอี่ยมอย่างเก่าเพราะเป็นบาตรสเตนเลส อันนี้บาตรอาจจะเป็นของเก่าแต่ผ้าจีวรหรืออัฐบริขารส่วนอื่น เป็นของใหม่ ที่นำมาใช้นะ หลวงพ่อกำชับอย่างนั้นบอกพระนะ เว้นเสียแต่ว่าอัฐบริขาร ที่ใช้ ที่มันไม่จำเป็นอะไรนอกจากอัฐบริขารแล้วเอออันนั้นก็ มันยังใหม่อยู่ พระบวชเพียงเจ็ดวัน ก็น่าเสียดาย ก็มาซักน้ำร้อนซะ แล้วก็ ซักให้สะอาด แล้วก็เก็บไว้พับไว้อันนั้นก็มีอยู่เราเอามาใช้เป็นบางส่วนนิดหน่อย แต่โดยมาก บริขารหลักๆหลวงพ่อก็จะให้ใช้เป็น เป็นผ้าเป็นผ้าใหม่ทั้งหมด ที่ ให้บวชนะไม่ใช่ว่า พวกเราเข้ามาบวชแล้วก็เออเอาบริขารยังไงก็ได้ไม่ใช่อย่างนั้นหลวงพ่อก็กำชับเหมือนกัน เพราะทุกคนเข้ามาบวชก็ ต้องการของ อัฐบริขาร ที่ดีที่ใหม่ เพื่อลูกเพื่อหลาน หลวงพ่อก็เพื่อลูกศิษย์ลูกหาเหมือนกัน ถ้าว่า พอที่ อัฐบริขารบางชิ้นที่จำเป็นก็อย่างที่หลวงพ่อได้พูดอย่างบาตรนะ เพราะนั้นขอให้พวกเรา คณะสัตยาญาติโยม ผู้เป็นพ่อแม่ของนาค หรือว่าเจ้าตัวของนาคก็ดี ก็ให้สบายใจได้หรือว่าดูแล้วบริขาร ไม่เป็นที่พอใจ ก็บอกเพราะของเรามันมีอยู่ พร้อมที่จะจัดหาให้ เรื่องที่พักพาอาศัยก็เหมือนกัน หลวงพ่อว่าน่าจะ จัดที่พักพาอาศัยได้แล้ว หรือว่าเรื่อง ชื่อของนาคหรือนามฉายาของนาค ก็น่าจะพร้อมๆกันเอามาให้ หลวงพ่อตั้ง ชื่อให้ เพื่อจะได้ท่องไว้แต่เนิ่นๆเพื่อไม่ให้ขาดตกบกพร่อง สิ่งเหล่านี้พระพี่เลี้ยงนะ ต้องช่วยๆกันดู แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น พระทางวัดของเราใครจะเป็นคนดูแลพระพี่เลี้ยงก็มีอยู่แล้ว แต่วันนี้นะ อีกวันนี้วันหนึ่ง ตั้งแต่ท่าน ท่านชิดขึ้นมานะ พอฉันยังหันเสร็จวันนี้ จะมีการประชุมกัน เรื่องพระวิทยากร พอจะมีครูบาอาจารย์เขตสี่ทั้งหมด ถ้าหากว่าแสดงความจำนงอย่างที่ ที่บอกกับหลวงพ่อไว้นะ หรืออาจจะกว่าหรืออาจจะขาดตกบกพร่องหรืออาจจะกว่าหรืออาจจะเกิน มันได้ทั้งสองอย่างนั่น อาจจะเกินอาจจะไม่ถึง ทั้งหมดมี ครูบาอาจารย์ผอ.ทั้งรองผอ.ในเขตสี่ทั้งหมด มีหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าคนที่จะเข้ามาวันพรุ่งนี้ แล้วก็มาอยู่ถึงวันที่ยี่สิบเจ็ด สี่คืนห้าวัน เพราะนั้นหลวงพ่อจะต้องได้เตรียมพระ ที่เป็นพอที่จะรับรู้รับทราบในเรื่องนี้ด้วยนะเพราะครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่รับ คู่คนที่เข้ามาสู่วัดมากถึงขนาดนี้ที่ยาวนาน แต่ก่อนก็เข้ามาอยู่เป็นร้อยสองสามร้อยคน แต่เข้ามาเพียงคืนเดียวแล้วก็ผ่านไป คืนเดียวแล้วก็ผ่านไปอันนั้นมากไม่รู้ว่ากี่เที่ยวกี่ครั้ง แต่คราวนี้มันต้อง มีการอบรมเป็นคอร์สเป็นเวลา เพราะนั้นหลวงพ่อเองก็ไม่ถนัดในเรื่องนี้เหมือนกัน เพราะอยู่กับหลวงตามหาบัวท่านก็ไม่เคยรับ ไม่เคยรับที่จะทำอย่างนี้แต่ถ้ามาเป็นครั้งคราว มาตอนเช้าตอนเย็น แล้วก็พักฟังเทศน์กลางตอนเช้าทำบุญตักบาตรหลวงตาอบรมเทศจากนั้นก็แยกย้ายกันกลับอันนั้นมีเป็นประจำแต่จะให้อยู่เป็นหลายๆวันอย่างนี้ หลวงตา ถ้าหากว่าน้อยคนก็ไม่เป็นไรอยู่ถึงอาทิตย์สองอาทิตย์เป็นเดือนก็มี อย่างที่อยู่รถตู้คันหนึ่งอย่างนี้สิบกว่าคน อยู่ก็ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งอย่างนี้หรืออาทิตย์กว่าๆ ก็เคยมีแต่เป็นร้อยอย่างนี้ อยู่ที่บ้านตาดสมัยหลวงพ่ออยู่นะ ไม่เคยยังไม่เคยมีแต่พอช่วงหลังๆเนี่ยเมื่อหลวงพ่อออกมาจากบ้านตาด มีคณะสัตยาญาโยมไปรักษาศีล ทั้งฝ่ายผู้หญิงอยู่ในครัวเนี่ย สองร้อยกว่าหลวงพ่อได้ยินแล้วก็หลวงพ่อก็ยังคิดโอ้โหอยู่ได้ยังไง แต่ฝ่ายผู้หญิงอย่างเดียวนะสองร้อยกว่าอยู่ในครัวนะ ทั้งฝ่ายผู้ชายอีกอันนั้นก็มาก อันนี้ถ้าจะว่าหลวงตาไม่รับเสียเลยก็ไม่ได้แต่หลวงตาคล้ายๆว่าเป็นผู้อยู่ผู้อยู่ประจำ เป็นรักษาศีลอุโบสถจะว่าขาวดำ ผู้มารักษาศีลขาวดำคล้ายๆว่าใส่ เสื้อขาว ผ้าถุงดำ อันนี้คือมารักษาศีลอุโบสถ รักษาศีลเนคขมะคือรักษาศีลแปด นี่ที่วัดหลวงตาทำอย่างนั้นมีมาก สองสามร้อยคนเมื่อสมัยหลวงตายังอยู่ แต่ในวัดของเราไม่ถึงขนาดนั้น แต่คราวนี้เป็นครั้งแรกที่ได้รับญาติโยม เพราะนั้นหลวงพ่อก็ยังวิตกกังวลเหมือนกันว่า เราจะ แนะนำยังไงสอนยังไง จึงจะถูกต้อง จึงจะได้รับประโยชน์ จากจากผู้ได้ เข้ามาอบรม แล้วก็ได้รับประโยชน์สำหรับวัดวาศาสนา ที่หลวงพ่อรับหลวงพ่อก็บอกว่าที่รับไปนี้เราไม่ได้มุ่งหวังไม่ได้เพื่ออย่างอื่น เพื่อเป็นทายาทของพระพุทธศาสนา ถ้าเราไม่ รับเอาไว้ ในในขั้นระดับหัวหน้าอย่างเนี้ย อย่างครูบาอาจารย์ระดับผอ.อย่างเนี้ย ตั้งร้อยเกือบสองร้อยคน ถ้าหากว่า ในสองร้อยคนเนี่ยเมื่อเข้ามาอบรมอย่างน้อยก็คงจะคน เออจักหลายคนอยู่กำมังที่จะเข้าใจเรื่องวิธีการปฏิบัติหรือวิธีการภาวนา หรือความเข้าใจในเรื่องพระพุทธศาสนา หลวงพ่อก็มั่นใจอย่างนั้นจึงได้รับ คิดว่ารับทดลองดู แต่หากว่าทดลองดูแล้ว มันไม่เกิดประโยชน์ก็ ก็คงจะไม่ไม่รับในขั้นต่อไป จะจะรับแต่เฉพาะพระ แต่ถ้าว่ารับแล้วเกิดประโยชน์เออเอา เออจะเป็นประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาเป็นทายาทของพวกเราต่อไปภายภาคหน้า ถ้าเราไม่วางทายาทเอาไว้พระพุทธศาสนาจะงอกเงยเจริญยาวนานได้อย่างไรถ้าเราไม่วางทายาท เพราะนั้นการรับคณะทาญาติโยมเข้ามาเนี่ยก็เพื่อทายาท ต่อไปภายภาคหน้า พวกครูบาอาจารย์ ก็มีระดับที่จะสอนศิษยานุศิษย์สอนนักเรียนอยู่แล้ว ถ้าครูบาอาจารย์ได้รับการเข้าใจในหลักของพระพุทธศาสนาเรื่องศีลธรรมจริยธรรมที่ดีแล้วครูบาอาจารย์ก็ได้ได้ นำความรู้ที่ได้ศึกษาไปสั่งสอน นักเรียนเป็นศิษย์ของตนเอง ลูกศิษย์ลูกหาก็ จะเป็นนักเรียนที่ดี เมื่อเป็นนักเรียนที่ดีต่อไปเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาก็เป็นผู้ดูแลประเทศชาติประเทศชาติก็จะได้ร่มเย็นเป็นสุขเพราะมีแต่คนดี แต่หลวงพ่อเองก็ได้ทราบข่าวจากท่านผอ.หรือครูบาอาจารย์เขตของเราเนี่ยที่เอาไปแข่งระดับ ภาคระดับประเทศ ทั้งที่เป็นหลายร้อย หลายร้อยโรงเรียนไปแข่งเขายังได้เป็นที่สิบ เป็นที่สิบของ ที่ไปแข่ง หลวงพ่อเห็นได้ยินแล้วก็เอออำเภอบ้านผืออำเภอน้ำโสมนายูงกุดจับสี่อำเภอเนี่ยที่เป็นครูบาอาจารย์เนี่ย ทำได้ขนาดนี้หลวงพ่อเออว่าดีแล้วก็พร้อมกันหลวงพ่อก็มาเจอผอ.แล้วโรงเรียนที่เขามาอบรม หลวงพ่อก็ได้ บอกกล่าวแนะนำเหมือนกัน ให้พวกเราซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ของพวกเรานะครูบาอาจารย์ เมื่อทำอะไรก็ต้องให้ซื่อสัตย์ ต่อหน้าที่ ให้ตั้งอกตั้งใจทำการสอน อย่าคอร์รัปชันเชิงวิชาการหลวงพ่อบอกนะ เนี่ยคืออะไรคอร์รัปชันเชิงวิชาการคือสอนในโรงเรียนสอนกล้อมก้อมแก้มสอนยังไง แต่จากนั้นก็บอกเอ้า ถ้านักเรียนอยากจะเข้าใจในการสอนของครูนู่นนะ ไปสอนพิเศษนะ โน่นไปฟังพิเศษของครู นี่แหละอันนี้ก็คือ ถ้าจะว่าไปแล้วคือไม่ซื่อตรงต่อ หลักวิชาการของตนเอง ทั้งที่กินเงินของภาษีอากรแต่ก็ไม่ทำหน้าที่เต็มที่ในการเป็นครูสอนในโรงเรียน แล้วก็ไปสอน ใน สำนักงานของตนเองหรือว่าไปสอนนอกโรงเรียน อันนั้นสอนเต็มที่เพื่อให้เขาเข้าใจ อันนี้แปลว่าไม่ดีหลวงพ่อว่านะแล้วก็ให้ครูบาอาจารย์ทั้งหลายทั้งปวง ที่ทำหน้าที่เป็นครูบาอาจารย์ เราทำหน้าที่ดีไหมสมบูรณ์หรือยัง ให้ถามตนเองอยู่เสมอถ้าคนอื่นถามนะ่ะจะโกรธให้เขา ถ้าให้ตนเองถามว่าเราทำหน้าที่นี้สมบูรณ์หรือยัง ถ้าหากว่าเป็นเงินของเรา เราจะกล้าจ้างเราไหม ถ้าเป็นเงินของเราเราจะกล้าจ้างเราไหม เราทำงานอย่างนี้ อันนี้ให้ถามตนเอง ถ้าว่าถามเออถ้าเป็นเงินของเรา เราจ้างแน่ถ้าเราทำงานอย่างนี้ อันนั้นแปลว่าเราทำสมบูรณ์ หาทิฏฐิไม่ได้ แล้วก็ใครๆก็ต้องยอมรับ แต่ถ้าหากว่าตัวเองก็ยังไม่กล้าจ้างตัวเองทำงานอย่างนี้แสดงว่าขาดตกบกพร่อง มีแต่เราเรียกร้องว่าเงินเดือนไม่พอเงินเดือนไม่พอใช้ เงินเดือนน้อย แต่ถ้าเราใช้มากมันก็ธรรมดามันก็ต้องไม่พอใช้แต่ถ้าว่าเรา รู้จักประมาณในการบริหารจัดการตัวเอง มันก็คงจะพอเป็นไปได้ เพราะเหตุใดถ้าเรามอง ดูพี่น้องประชาชนผู้เสียภาษีชาวไร่ชาวนา ทำมาค้าขายที่ยากจนกว่าเรามีตั้งเยอะแยะไป แต่ถ้าเรามองอาเซียที่เขาร่ำรวยกว่าเราอันนั้นก็เราก็ต้องด้อยกว่าเขาแน่ๆอาชีพครู แต่ถ้าว่าเรามองต่ำ เราก็ไม่แพ้ชาวบ้านเหมือนกัน เพราะนั้นเราอยู่ในสถานะไหนนี่หลวงพ่อก็เคยแนะนำสั่งสอนครูบาอาจารย์สรุปแล้วก็คือให้มีครูบาอาจารย์ให้มีกำลังใจ ในการสอนศิษย์ของตนเอง ถ้าว่าครูบาอาจารย์มีกำลังใจสอนศิษย์นักเรียนของเราก็มีความก้าวหน้า ในการ การศึกษา เราจะไปบอกว่าโอ้เด็กเขาหัวสมองดี สมองเขาดีเพราะเขามีอาหารดี มีสิ่งแวดล้อมดี อันนั้นก็ส่วนหนึ่งเหมือนกัน แต่ถ้าว่าครูดีเนี่ยหลวงพ่อยังมั่นใจถ้าครูดีเนี่ยครูแนะนำดีครูสอนดี หัวของคนไทยคงจะไม่เกินกันเท่าไหร่ แต่ถ้าว่าครูก็ไม่เอาทาน สายๆก็มาแล้วมาแล้วยังกินเหล้าอีกต่างหากอย่างนี้แต่เมื่อก่อนจะให้เด็กดีได้อย่างไร แต่ทุกวันนี้ก็ ครูเขาก็บ่นๆเหมือนกันนะ บ่นว่าโอ้นักเรียนทุกวันนี้ไม่เหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนครูมีอำนาจ ที่จะสอนลูกหลานให้เป็นคนดีแต่ทุกวันนี้ ถ้าพูดไปมากสอนไปมาก ใช้อารมณ์มากเด็กนักเรียนเขาก็ รวมตัวกันอาจจะไล่ครูออกจากโรงเรียนอีกต่างหาก ครูโรงเรียนเนี่ยขยาดอีกเหมือนกัน ก็เลยเอาสอนตามมีตามเกิดสอนได้ขนาดไหนก็ขนาดนั้นแหละเอาจบ นักเรียนก็เลย อย่างที่อย่างพวกเราทั้งหลายเห็นก็ว่าเมืองไทยเดี๋ยวนี้การศึกษาของเขาเนี่ย ในอาเซียนรู้สึกว่าจะตกต่ำกว่า เกือบว่าทุกประเทศเผลอๆจะจะด้อยกว่าประเทศลาวอีกต่างหากในการศึกษา ก็เพราะเหตุไรก็เพราะเนี่ยเพราะครูบาอาจารย์ไม่ได้ใส่ใจอันนี้หลวงพ่อก็เคยเน้นหนักเหมือนกัน เดี๋ยวมาคราวนี้แหละหลวงพ่อก็คงจะทำความเข้าใจกับครูบาอาจารย์เหมือนกัน เพราะว่าหลวงพ่อ กับครูบาอาจารย์ กับหมอหนึ่ง กับโรงเรียนหนึ่งหลวงพ่อเนี่ยเคยทำคุณูปการต่อกันเหมือนกันนะ เครื่องมือแพทย์ อาคาร หลวงพ่อก็เคยช่วยเคยสร้างให้อาคารเรียนไม่รู้ว่ากี่หลังอีกเหมือนกัน แล้วก็ การศึกษามีความจำเป็นหลวงพ่อก็ช่วยอีกเหมือนกัน เพราะนั้นหลวงพ่อไม่ได้มองข้าม การศึกษา คนในประเทศคนในชาติไทย ถ้าด้อยการศึกษาแต่ไม่ได้รับการศึกษาที่ดีแล้วเด็กจะเจริญไปได้อย่างไร ประเทศชาติจะเจริญได้อย่างไรถ้าคนในชาติโง่เง่าเต่าตุนไปหมด ในเมื่อคนในชาติได้รับการศึกษาดีการงานดี แต่อนามัย โรงพยาบาล ไม่ดีเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยพึ่งพาอาศัยหมอไม่ได้เพราะเครื่องไม้เครื่องมือไม่มีหมอไม่ดี หมอไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือ เอออย่างนี้ เราก็หาความสงบ ผาสุกไม่ได้ในการเป็นอยู่เพราะนั้นหลวงพ่อ การศึกษา ส่วนหนึ่งและการ แพทย์การอนามัยการรักษาพยาบาล อันนี้ก็จำเป็น เพราะนั้นหลวงพ่อจึง ชูสองนิ้วว่างั้น การศึกษาหนึ่ง การอนามัยหนึ่งต้องไปพร้อมกันหลวงพ่อมีทุน ขึ้นมาปัจจัยขึ้นมาหลวงพ่อจะช่วยทั้งสองอย่างเลย แต่ตอนนี้หลวงพ่อปีนี้หลวงพ่อหนัก หนักทาง ทางโรงพยาบาลกว่าโรงเรียนปีนี้ แต่ปีก่อนๆหลวงพ่อหนักโรงเรียนมากกว่าโรงพยาบาล ปีนี้หนักยังไงพวกเราก็คงจะอยากรู้หลวงพ่อไปสร้างตึกให้แก่โรงพยาบาลศูนย์อุดร ตึกหนีไฟเคียงคู่กับตึกหลวงตานะหลวงตาตึกสิบชั้นนะ แต่นี้หลวงพ่อไปสร้างตึกหนีไฟ สิบชั้นเหมือนกัน เป็นที่จอดรถ แล้วก็ถ้าไฟไหม้โรงพยาบาลหลวงตา ก็จะขนย้ายจากตึกหลวงตาเข้ามาตึกหลังนี้แล้วก็ลำเลียงคนออกไป ตึกหลังนี้ใหญ่ไหมจอดรถได้ หกร้อยคันจิตตึกสิบชั้นหลังนี้แต่ถ้าจอดแบบใส่เกียร์ว่างเอาไว้ ปิดท้ายจะได้เจ็ดร้อยคัน กำลังใหญ่พอสมควร ค่าก่อสร้างค่าก่อสร้าง เจ็ดสิบแปดล้านเซ็นสัญญา ถ้ารวมกับ บันไดหนีไฟเข้าไปอีกหกล้าน หกล้านบวก เจ็ดสิบแปดล้านเป็นเท่าไหร่ อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่หลวงพ่อเป็นประธานในการก่อสร้างเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ขึ้นชั้นเจ็ดแล้ว อีกอย่างหนึ่งก็คือ เครื่องผ่าตัด ผ่าตัดตับเขามาขออีก ทางอีสานเหนือเนี่ยทางภาคอีสานโดยมากเป็นมะเร็งตับมาก ก้อนในตับใบไม้ในตับตับแข็ง แต่ใช้เครื่องมือไม่มีเครื่องมือตัดนะ แต่ใช้มีดธรรมดาเลือดออกไม่หยุดนะตายได้ง่ายๆหลวงพ่อ แต่ถ้ามีเครื่องมือตัวนี้เข้าไปแล้วก็ ผ่าตัดเข้าไปแล้วจะเลือดจะไม่ออก นี่หลวงพ่อให้ไปเอ้าราคาเท่าไหร่ล้านห้า หลวงพ่อให้ล้านหนึ่ง เขาขออีก เเขามีอยู่ห้าแสนอันนี้ก็คือหลวงพ่อรับภาระอีกส่วนหนึ่ง แต่ทางขอนแก่นมาขออีกห้องผ่าตัดหัวใจ ในภาคอีสานมีแต่ศูนย์เศรษฐกิจแห่งเดียวเป็นศูนย์หัวใจ นอกนั้นไม่มีหลวงพ่อ เออเพราะนั้นขอห้องผ่าตัดหัวใจสักห้องหนึ่งเถิน เขาว่านะแต่เครื่องมาแล้วล่ะ ทำได้ ทำบอลลูนก็ได้ผ่าตัดหัวใจก็ได้แต่ไม่มีห้อง เท่าไหร่สองล้านแปดหลวงพ่ออืม เท่าไหร่เก็บเงินวะ เดือนปลายเดือนพฤศจิกาต้นเดือนธันวา เก็บเงิน หลวงพ่อเอ้ย ขนาดนั้น กฐินผ่านไปแล้วเอาเงินกฐินก็ได้อ้าว เอาได้ แต่ว่ากฐินไม่รู้จะได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ หลวงพ่อในใจใหญ่ สรุปแล้วหลวงพ่อใจใหญ่ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกหลวงพ่อบอกว่าวัดหลวงพ่อตั้งพันกว่าไร่ เดี๋ยวเอาวัดเข้าธนาคารก็ได้ เข้าจำนองจำนำธนาคาร ถ้าพวกเราท่านทั้งหลายที่มาวัดกลัวจะไม่ได้มาวัดหลวงพ่ออินทร์เพราะวัดอยู่ในธนาคารก็คงจะช่วยช่วยกันกับมั่งจุดนั้นหลวงพ่อว่านะ เอารับพรนะตอนนี้อนุโมทนาให้พร